แม่แตงโมล่าสุดความดันขึ้นแทบเป็นลมพับเผยไม่เครียดเพราะทำสิ่งนี้ จากกรณีคุณแม่ของแตงโมโดนทัวร์ลงอย่างหนัก หลังจากที่ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านรายการโหนกระแส ถึงเรื่องเงิน สามสิบ ล้าน และให้อภัยปอและโรเบิร์ต ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ทราบกันดีว่าคุณแม่พักผ่อนไม่เพียงพอ ทำให้เป็นลมไป ความดันสูงแต่ทั้งนี้คุณแม่ก็ได้บอกว่า ทัวร์ลงแม่แม่ไม่เครียดและแม่ไม่สนใจ และล่าสุดวันที่ เก้า มีนาคมแม่แตงโมเดินทางมาพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่โรงพัก แต่ถูกกลุ่มผู้สื่อข่าวรุมสัมภาษณ์ประเด็นต่างๆ จนทำให้คุณแม่ถึงกับความดันขึ้นและจะเป็นลม ก่อนจะถูกประคองมานั่งพักและควักยาดมออกมาดมพร้อมกับกินยาลมบรรเทาอาการ จากนั้นจึงได้รับแจ้งว่าให้เดินทางไปพบกับหัวหน้าสอบสวน ซึ่งรออยู่ที่กองบัญชาการ โดยคุณแม่ได้เปิดใจผ่านสื่ออีกครั้งว่าในส่วนของความเครียด เรื่องของโซเชียลโจมตีคุณแม่นั้นแม่ไม่เครียดหรือว่ากังวลใดๆ เพราะคุณแม่ร้องเพลง เอ บี ซี ทุกวัน วันนี้ที่มาเพราะว่าท่านรองนัดแต่แม่ไม่รู้ว่าเรื่องอะไร นอกจากนี้แม่ก็ได้พูดถึงประเด็นโรเบิร์ตอีกครั้งว่า แม่เองก็ยังไม่เห็นข่าวนี้ ซึ่งถ้าเป็นตามคำให้การจริง แม่ก็พร้อมให้อภัยเขา เพราะเขารู้สึกสำนึกและมากราบขอโทษแม่จริงๆ แม่ก็ให้อภัยไปในความเป็นคนที่เห็นใจกัน ส่วนเรื่องคดีนั้นไม่เกี่ยวเป็นคนละเรื่องกัน